ฉันชอบ Minecraft
Fortnite ดีกว่านะ
Hello boys
ไง
อัปเดต Discord ของนายสิ Elon Musk ได้ซื้อ Discord แล้ว
Elon Musk นี่ใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ขอต้อนรับกลับมาเจ้าลูกชายฉัน Elon Musk
แล้วใครถามเล่า เฮ้ยเดี๋ยว นายใช่ไหมที่อยู่ใน Fortnite อ่ะ
นายจะต้องชดใช้เรื่องนี้ ขอเปิดโหมด มีโหมด
อ๋อตาฉันมองไม่เห็นเลย
นั่นแหละ ฉันได้ซื้อ Discord แล้ว
ซื้อมาเท่าไหร่
200,000 ล้าน
ทำไมนายถึงจะต้องซื้อ Discord ล่ะ ในเมื่อมันฟรีใน App Store
เจ้าแมวโง่ฉันสามารถทำอะไรก็ได้
พิสูจน์สิ ให้แอดมินกับฉันสิ
โอเค ฉันจะให้ทุกคนเป็นแอดมินเลย เฮ้ยเดี๋ยว เรียบร้อย
อีลอน
ทุกคน ทุกคนคนคนทุกคนคนคนทุกคนคนคนทุกคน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  เอาละพอได้แล้ว ถ้าใครพิมพ์มาอีกครั้งเดียวฉันจะแบนมันทิ้ง
อือ
ลาก่อนนะเบลูก้าถึงเวลาโดนไล่แล้ว
นายหมายถึงแบนเหรอ
ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันจะส่งนายไปที่อวกาศ ส่งเบลูก้าไปอวกาศ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีลอนหยุดหยุดหยุด
เตรียมตัวตายได้ ใส่หมวกแป๊บ โอ้ซะสิแค่ฉันสามารถลบบัญชีนายได้นะ
นายทำไม่ได้หรอก
ฉันสามารถทำอะไรก็ได้
จริงๆแล้วมีอย่างหนึ่งนะที่นายไม่สามารถทำได้
หำ
หาแฟนยังไงเล่า
เจ้าแมวโง่นั่นมันง่ายสำหรับฉันเลย ผู้หญิงคนไหนก็ได้ที่ออนไลน์อยู่
ดีค่ะ
ไงเจ้าสาวน้อย add DM ฉันมาสิ
อ๋อไม่ค่ะขอบคุณ
ฉันมีเงิน 264,000 ล้านเชียวนะ
อ๋อฉันมีแฟนแล้วอะค่ะ
อ๋อแย่หน่อยนะฉันเป็นเจ้าของเว็บไซต์นี้ฉันจะบังคับเข้าไปใน DM ของเธอ ชอบเทสลาไหมเดี๋ยวให้คันหนึ่งฉันเป็นผู้ชายที่รวยที่สุดในโลก
ก็ได้ งั้นเรามาเดทกัน
จริงเหรอ
อ๋อได้สิ เข้าสายมาคุยสิ
เปิดกล้องได้ไหม
ฉันไม่ค่อยชอบเลยอะค่ะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะทำมันเอง ขอต้อนรับสู่ Discord นะจ๊ะ
Elon Musk ได้ขาย Discord แล้ว
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นในอินเทอร์เน็ต อับราฮัมไม่ได้กล่าวไว้